เอาพริกเข้าไป กระเพาะหมู อื้อหือ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับจ่ากวางคือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้เป็น กระเพาะหมูตุ๋นพี่น้องครับ มา มากระเพาะหมูตุ๋นใส่น้ำร้อนเข้าไป โอ้ย จังใดจังออกเมนูนี้ได้พี่น้อง <laughs> พี่น้องว่าเป็นอย่างจ่ากวางเฮ็ดเมนูนี้ ผมว่า ผมเคยไปกินต้มเลือดหมูนะพี่น้อง เอากระเพาะหมูกันดิคือกันนี่แหละเนาะ เอา บ่แม่นเลือดหมู อันนี้เป็นกระเพาะหมูครับ เอา <laughs> เอาใส่เข้าไป ปรุงก่อนพี่น้องครับ มันจังสิ เป็นรสชาติมา เอาพริกเข้าไป เบ้ย อืม ลองเบิ่งก่อน ตาลบ่ต้องหลาย อืม เอาบัดนี้ มันสิเป็นจั่งใดติ มันก็สิซ้ำต้ม เลือดหมูนี่แหละพี่น้อง ก็สิบ่มีหยังเกินกว่านี้ โอ้พอ ผมใส่เบิดแล้วบ่ อันนี้ผมก็ใส่แล้ว เอา เอาลงไปบัดนี้ มาลุยพี่น้องครับว่าลุยกระเพาะหมูกับจ่ากวาง กระเพาะหมูตุ๋นพวด ปานเกาเหลาเลยเด้นี่ว่าเกาเหลาก็แม่นดีเด้ มา ซดน้ำก่อน อื้อหือ อืม คือแล้ว แต่มันยังฮ้อน มา เอาอาวุธนี้ก่อน อื้อหือ อืม จักหน่อยหนึ่ง นี่ กระเพาะหมู อื้อหือ อืม พับแล้วลุย กระเพาะหมู อื้อหือ อีกอันหนึ่งพี่น้อง ต้มจนว่าก่อนสิเปื่อย <laughs> อืม กระเพาะหมู อื้อหือ อื้อหือ อืมเอาพี่น้องครับแซ่บๆคือเก่านะครับฝนทรงสีมาแล้วพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับกระเพาะหมูตุ๋นนะครับกระเพาะหมูตุ๋นแล้วก็มาปรุงนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องสรุปแล้วแซ่บนะครับไปกันได้นะครับคือจังเกาเหลาแหละพี่น้องครับเนาะเห็นตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดอันอิหยังก็คือต้มเลือดหมูเนาะพี่น้องรอบนี้ก็เพิ่นต้มกระเพาะหมูแล้วกันนะครับฝากพี่ต้อนน้องทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ